พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเป็นทางการโดยรถไฟพระที่นั่งอย่างความปลื้มปิติแก่ราษฎรชาวอีสานอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องด้วยยังไม่เคยมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์ไทยเสด็จเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิดเช่นนี้มาก่อนและการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นแม่เฒ่าตุ้มจันทนิตหญิงชราวัย102 ปีไปรอรับเสด็จด้วยเมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาถึงตรงหน้าที่แม่เฒ่ารอรับเสด็จอยู่แม่เฒ่าได้ยกดอกบัวขึ้นจบทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโน้มพระองค์ลงมาต่ำที่สุดจนพระพักตร์แนบชิดกับศีรษะของแม่เฒ่าเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรักของราษฎรที่มีต่อพระองค์และความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อราษฎร